อันนี้คือล็อก
ล็อกน้องสาว
ล็อกคือล็อกเสดือดอีหลีตัวนี้
แม่น
บ่หลายโตเลยเนาะ
นั่นล่ะ แต่ว่าคันเฮา จับได้เขาเอามาจากกองสลากเขาเลย เขาเป็นเขาอันเขาไปเอาลอตเตอรี่ไหมมาให้
อืม
หืม
คนขายคือยังเฮาขายที่เจ้าขายคอยขายเจ้าขายเด่น
ล็อก
เลยเขาเรียกมันว่าพลาดจักงวดเด้ เรียกของเขาเขาทุกงวดเด้ของ
นั่นบ่
แต่ว่าเราเอามาจับ
มัน
เปลี่ยนบีมันซื่อๆ
โตจับคู่เนาะ
เปลี่ยนบีมัน
อันนี้เป็นเลขล็อกน้องสาว
แอนขาดบ่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนขาดบ่ได้เปลี่ยน
เลขล็อกวงในนะเขาแม่นอยู่บ่
ล็อกวงใน
เขาเอิ้นว่าอย่าง
แม่นแม่นแม่น
ว่าเอาไหม
อันนี้คือล็อกวงในเนาะ
แม่นแม่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จำใหญ่ไหม
เออรู้แล้วก็เอาไป โอ้ยหิวน้ำ
พอโซเราเขียนล็อกน้องสาวให้
น้ำหวาน
ล็อกน้องสาวมาเข้ากันกับแม่กาย พร้อมคือหมดก่อน
นั้นเขาจะเรียกหาหนึ่งหนึ่งหาเท่านั้น
ว่า
เนี่ย
ขันน้ำมนต์รอวันที่ 31นะคะ
แต่ว่าเขามาจากของสลากเขาเรียกกัน
31นี่เพิ่นสิมาตอนใดแม่
มาตอนยังมาแรงคือเก่าเนาะคือมันเคยมาเนาะ
จ้า
ซ้ำนี่ละมือนั่นงวดก่อน
ซ้ำนี่บ่ซ้ำนี่บ่ซ้ำนี่บ่มามื้อน่ะ
งวดก่อนซ้ำนี่ละแม่กาย
แม่น
เนี่ยซ้ำนี่ล่ะ พอเนี่ยก็สิซ้ำเก่านี่ล่ะ
เราเลาะเก่าเนาะ
ก็สิมาเฝ้าเอาแล้ว
มานอนอยู่พี่ซะจ้ะ นี่หมานอนอยู่ดอกบ่เหลือเติดจะมันทางในกล้องอยู่เด้
แปลนแล้วติ
เออแปลนอยู่บ่เคยนอนแล้วบ่อยู่แปลนอยู่ดอกนั่งน่ะ
จ้ะ
แต่ถ้าลูกชายอยู่มันหังบ่แปลนให้มันเลยพกไว้
เดี๋ยวรอล็อกนะคะ
นี่ล่ะเรียก
ล็อกน้องสาว
นี่ล่ะเรียกไอ้ขันน้ำเรียกล็อกเขา
แม่กายสั่งแล้วอย่าเอาหลายสั่น
เรียกล็อก
นั่น
นี
เท่านี้
่ล็อกน้องสาว
มันมีมาตอนนี้ เนี่ยมีมาตอนนี้ล่ะ
ตรงกันคือ51
แม่นอันนี้คือหาหนึ่งแม่น
30 70 37นำ
30แม่นมีเท่านี้
แต่ว่า บ่ได้จับให้37เนาะ
แม่น เรียกเขามาจากกองสลากก็ได้พี่น้อง แม่นมาจากทางอื่นได้
ค่ะ
มาผู้ใดมาอีกรถคันเก่าเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่นี่ได้รถคันนี้
ขั้นนี้ครับ
รถเจ้าของบ่รถเจ้าของ
เออรถเจ้าของนั่นล่ะ
มันก็เที่ยวตัวรถเจ้าของ
นี่ล่ะ
เพิ่นเป็นร่องรถ
เนี่ยมีเท่านี้ล่ะเลข
อ่ะหมุนมาแม่กาย อันนี้คือล็อก
ล็อกน้องสาว
ล็อกคือล็อกเสดือดอีหลีตัวนี้
แม่น
บ่หลายโตเลยเนาะ
นั่นล่ะ แต่ว่าคันเฮา จับได้เขาเอามาจากกองสลากเขาเด้เจ้าของสลากเขาเด้
อืม
นี่เขาจับได้เขาเรียกมันว่าพลาดจักงวดเด้ เรียกของเขาเขาทุกงวดเด้ของ
นั่นบ่
แต่ว่าเราเอามาจั
มัน
เปลี่ยนบีมันซื่อๆ
บโตจับคู่เนาะ
เปลี่ยนบีมัน
อันนี้เป็นเลขล็อกน้องสาว
แอนขาดบ่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนขาดบ่ได้เปลี่ยน
ก็สิงายหลังตึงเนาะ
เลขอิหยังกว่าแม่
เลขล็อกวงในนะเขาแม่นอยู่บ่
ล็อกวงใน
เขาเอิ้นว่าอย่าง
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
โอ้โห อิ๊วอยากมาละ คนจะได้
เอาล็อกวงในไว้สั้น
บอกไปบอกมากก็เลยหัวคนเจ้าของเนาะ
อืม
อย่าปากแข้งอย่าปากแข้ง
อารมณ์ดีๆเลย
เนาะแม่มันสิอั้นอีก
คนอารมณ์ดีแล้วมันมีที่ได้มีที่มีเงินตัวเพราะว่ามันจะออกเลขตัวโก92ตัว29นะ
ค่ะ
เพิ่นบอกอย่าปากแข้งตี
แม่นอย่าบอกแห้งไรคน
ล็อกวงในมันสิอั้นอีกบ่แม่
เราว่ามันสิอันได้ว่า
เอา
ไม่ยัง
ดีซอนดีซอน
แมงกะช่อนบ่
เอา
หัวแมงจีช่อน พระเจ้ามาขายให้40 บาทเลยบอกหลายนึง
สาแมงกีซ่อนตี
ตัวซุกแล้วก็ตัวดิบ
ตัวสดมันก็จะเอาออกมาเขามากลัวเอาไหม
มาเดี๋ยว อันนี้คือล็อกวงในเนาะ
แม่นนะ
นี่คือล็อกวงในของ มาจากน้องสาว
อืม
เดี๋ยวจะขันน้ำมนต์ของหลวงตาร้านเช้าล่ะนั่นแหละมา
อันนั้นคือต้องรอวันที่31
เนี่ยต้องรอไปก่อน บอกว่าพิมพ์รอไว้เลย ได้แน่นอนคือเก่า
พิมพ์รอไว้เลยนะคะสำหรับ
บ่เคยหลุดคือกันเลยขันน้ำมนต์ก็บ่หลุดคือกัน
ขันน้ำมนต์
เขาทุกวัน
จ้ะ แต่ว่าเมื่อนี้เนาะ
เนี่ย
เมื่อนี้มีเลขนี้อันแม่กายเด้อ FC
เรื่องนี้อันก็คือเก้าเก้า จัดไป
ผู้ใดเงือดเจ้าของคือกันแม่นบ่แม่
เป็นบ้าเนาะ
เมืดบ่
ฮะ
เงือดเจ้าของบ่
เจ้าของเขาเงือกเจ้าของอยู่แล้วว่าพ่อใหญ่นี่ละบ่ต้องไปบอกก็เล่าถามเล่าดูเราคิดเราสิเว้าเราสิเว้าเองหรอกพะนะเราว่านะ
อืม
เขานอนอยู่เตียง
แม่กายว่าธรรมดานี่ดังเลยดิเดี๋ยวนี้
เนี่ย ทีนี้ก็ไปบอกเขาเรียกเขาเรียกตามเล่าตามไทยฟาดไปทางคนไป
บ่มีไผบ่รู้จักแม่ไก่
เขาได้เสยเนาะ
อืม
เปิดโทรศัพท์ขึ้นมีแต่ผู้เดียวเนาะ
น่ะ เจ้าก็ว่าอยู่บอกกันมาส่งรถมาหันคือกันเปิดโทรศัพท์ขึ้นมีแต่เสียงมีแต่แม่ก็ปอเนียงนั่นล่ะ
งวดนี้ก็ให้โชคให้หมานอีกคือเก่าเนาะแม่เนาะเพราะว่าหลายๆ
เนี่ยโศกคือเก่าสิได้ทะโยอีกคือเก่าละเฮา
จ้า หลายๆคนก็ฝากความหวัง
ล้านเปอร์เซ็นต์มาอีกคือเก่า
จ้าล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
คือเก่า
แม่นอยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์
ได้บัดนี้ก็สิไป คันเขามาอยู่บัดนี้ก็สิไปใส่หนี้ใส่สิน ให้มันเบิดบ่ให้เหลือแม้แต่บาทหนึ่ง
อืม
นี่ล่ะคันเขาอยู่พวกนี้ก็สิเมียสงกรานต์ก็สิไปใส่หนี้มันเบิด
กวดล่างมีสินบ่
แม่นหนี้ก็บ่หลายดอก
เอา 63 บ่ทันได้หมดบ่
ฮะ
63มาหันบ่หมดบ่บ่ลุย
บ่เบิดวันที่
วันที่
31เจอกันใหม่
31
นะคะ
ว่ามันสิบอกว่าวันที่29เจอกันใหม่
บ่วันที่29แล้ววันแรกโทรเช็คก่อน
อืม
ต้องเช็คศพหลานสาวก่อนโทรเขาโทรมาถามก็บอกเขาบ่อื่นเช้า
อันนี้ล็อกเนาะนี่อันนี้ล็อกน้องสาวเอาไปเลขฝัน
อันนี้เอาของแม่กาย
อันนี้ลอกน้องสาว
บัดนี้ เอาไปเลขแม่กายบัดนี้
ตำลาวแม่กายครกแพงเด้อ
โคกละแพงบ่
ฮะ คกแล้วเท่าไหร่
โคกละจักบาทพ่อ
ว่างหันนั่นครกละ62 บาท
อ่า
เมื่องวดเมื่อเอื้อนนี่โคกละจักบาท
เออมื้ออื่นอยู่โคกรถไฟก็สิบอกอะ
แต่สิบ่ 99 บ่
โอ้ นั่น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 เลย
ละ99
เดี๋ยวเอากลับหลังเสียงมันบ่ดัง
พ่อใหญ่นี่คือมาออกก่อนข่อยบ่
เอาอันนั้นคือของพ่อใหญ่ของอัน
แม่กายกับ
แม่กายตั้งหากเอาแม่กายยกขึ้นจ้า
ฟังดีๆเด้อบางหนึงหลุดมาแล้วเด้อ FC
อืม
ตำลาวโคกละแพงเถอะดิแต่ว่าบ่ฮอดร้อยแม่นบ่
เออบ่ถึงร้อยแต่เราว่าเก่าเก่านะ
สรุปตัวเลขนะคะ 0
ออกอีหลีคือสิว่าเออพี่บ้ายังออกบอกเลขถืออีกแล้ว
เดี๋ยวแม่ส้มไหม
เมียบ้าแล้วก็บ่แล้วผัวก็บ่บ้าอยู่แล้วก็สิบ่ว่าซะบ่
สรุปตัวเลขนะคะ 029
เออสรุปตัวเลขแล้วค่ะ
029 29กับ51ยั่งไว้
จ้าแม่น
บานนี้ถ้าซื้อบ่ได้ว่าสั้น
มาซื้อว่าได้ก็ซื้อเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
หนีอั้น
เลขนี้อันก็คือ99กับ20
ถ้ามันซื้อบ่ได้
ซื้อลงไปมันแรง
ก็เก่าเก่า
อ๋อลางคนก็จะว่าซื้อเลข แล้วฝันเห็นอีพ่อฝันว่าอีพ่อใส่อัน รองเท้ากัดมันงามงามมาแต่งตัวหล่อหล่อฝัน
เป็นโทรมาเว้าสู่ฟัง
ซุ่ม ซุ่มก็เจ้าเฮ็ดบุญให้เราซุ่มก็เจ้าตักบาตรให้เราซุ่มก็เจ้าเอารายชื่อเราไป
ค่ะ อ๋ออธิษฐานซุ่มได้โชคนำเล่าอธิษฐานใส่บาตร
แม่น แม่นเออนั่นล่ะ
อุทิศส่วนกุศลให้เพิ่น
แม่น แม่น
ฝันเห็นเพิ่น
คนลางคนก็ว่าฝันเห็นเรา
อืม เพิ่นก็สิได้รับบุ
อีหนึ่งก็ฝันเห็นว่าผู้ชายมีผู้ชายมาเอิ้นว่าซั่น ว่าเลขออกเด้อ29ว่าจั่งซี้พะนะ
อืม มาฮ้องบอกเพิ่น
แม่น
เพิ่นโทรมาเว้าสู่แม่ฟังบ่
แม่นโทรมาเว้าวังใดๆหั่น
แสดงว่าเพิ่นได้รับบุญที่เขาเจ้าเฮ็ดให้เนาะ
อือ แม่นเขาเจ้าเฮ็ดบุญให้เราเราก็เขาเราสิได้รับบุญคือว่าน่ะ
ว่าผู้ใดได้โชคก็ขอรายชื่อโทรมาเอารายชื่ออีพ่อนำแม่ติ
แม่นเลขออกแล้วเด้อ29พะนะว่าจั่งซี้ล่ะเสียงผู้ชาย
เพิ่น
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเว้าให้ฟัง
เลขออกแล้วเด้อติ
เออเลขออกแล้วเด้อ29เขาว่า
จ้ะ
จ้า
เขาบอก
จ้า
เราก็ถูกสวยว่าซั่นเราว่า
โอ้ฟันคักเนาะก็มาย่ำให้แล้วย่ำแล้วย่ำอีก
อืม แม่นย้ำแล้วก็ย้ำอีก
ย่ำมือได้ก็ย่ำแต่สองเก่ามาทุกคืนเลยเนาะ
นี่แหละก็คืองวดก่อนน่ะเนาะ
เราก็อยากให้เราได้แต่เราอยากให้เราปลดหนี้ปลด
ค่ะ โอ้
จ้า
สินได้
แต่ว่าคือซื้อบ่ได้เนาะบาท
ปลดหนี้ปลดสินให้ลูกให้เต้าเรานำว่าซั่นล่ะของเรานำนั่นล่ะ
อันนี้เลขล็อก นี้เลขล็อกน้องสาวนะคะ
ของเราก็บ่หลายดอกหนี้สินจะได้สิบาง5,000นี่ละ
อืม
จะไปจบให้เราอยู่สงกรานต์นี่ละ
ค่ะ
บ่ให้เราได้เป็นห่วง
อ๋อเราก็มีหนี้ก่อนแล้วเสียเนาะ
จบแล้วก็คือจบ แม่น
ค่ะ
ก่อนเรายืมไว้แต่โดนนั่นล่ะแต่เราว่านั่นพุ่นล่ะ
แม่ก็จะไป แม่ก็สิไปใช้ให้เพิ่นติ